สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
รบกวนแนะ
สวัสดีพี่แต้วนะครับ
<laughs> รบกวนแนะนำตัวกับแฟนๆดาราเดลี่หน่อยค่ะ
พิงพลอยก่อนเลยครับ
ค่ะ ก็สวัสดีค่ะ พิงพลอยปภาวดีนะคะ
ครับผมยูโรยศวรรธน์ครับ สวัสดีแฟนๆดาราเดลี่นะครับ
แนะนำตัวนิดนึงดีกว่า แนะนำ character ในเรื่องอ่ะน้องพิงพลอยก่อนก็ได้ค่ะ
อืม อืมค่ะ ก็พิงพลอยนะคะ รับบทเป็นชนพรรษาค่ะ เป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวค่ะ อืม
อืมแค่นี้เลย
ใช่
<laughs>
มีลูกชายชื่อลูกพูนค่ะ ลูกพูนลูกชาย
ผมก็รับบทเป็นกษัตริย์ครับผมเป็นเป็นผู้ชายที่นิ่งๆ แล้วก็มีความตั้งใจในการที่จะทำอะไรเพื่อพิสูจน์ตัวเองครับผมเพราะว่าเราแบบเป็นลูกเมียน้อยเราต้องทำให้ดีกว่าคนอื่นครับ
มาพูดถึงกระแสละครดีกว่าเห็นว่ากระแสละครเนี่ยแบบดีมาก มีแบบเกินคาดด้วยอ่ะเริ่มที่ยูโรอ่ะรอบเนี้ยยูโรก่อน
<laughs> ก็ก็ดีใจมากๆดีใจมากๆเลยครับที่มีการตอบรับที่ดีมากๆมีคนชมมีคนชื่นชมแล้วก็มีคนติดตามมาตั้งแต่ตอนแรกเป็นแบบเขาเรียกว่ามาจากมาจากทางสื่อต่างๆที่ได้เห็นคลิปหรือว่าได้เห็นอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาดูแล้วก็เป็นคนดูที่เพิ่มขึ้นเยอะมากๆซึ่งตอนแรกเนี่ยผมก็คิดไว้แล้วแหละว่าเรื่องเนี้ยน่าจะทำให้ผมอ่ะน่าจะได้มีคนรู้จักเพิ่มขึ้นแต่พอมาตอนละครออนจริงๆคือมันมันเกินเกินกว่าที่แบบเราคิดไว้มากๆเลยครับก็ขอบคุณแฟนๆทุกคนที่ชื่นชอบละครเรื่องสามีชั่วคืนครับผม
ก็มันเกินคาดอย่างที่ยูโรบอกค่ะ เพราะว่าตอนแรกที่เราเริ่มละครออนเนาะเราก็เราก็หวังว่าผลงานเราจะออกมาดีเราก็ผู้ชมทุกท่านจะชอบ แต่ว่าทีนี้เนี่ยกระแสมันค่อนข้างตอบรับดีมากๆเลย เราก็รู้สึกดีใจมากเลยค่ะ ที่กระแสมันออกมาดีเนาะมันก็ชื่นใจทั้งคนที่เป็นนักแสดงเองแล้วก็พี่ๆทีมงานทุกๆท่านเลยค่ะ
ด้วยความที่แบบละครก็ก็ดราม่าอยู่เนาะดราม่าหมายถึงว่าดราม่าเยอะ
ใช่
ค่ะ
อยู่อะอะไรอย่างเงี้ยเออความรู้สึกครั้งแรกที่ยูโรกับพิงพลอยรู้ว่าฉันสองคนต้องมาเล่นคู่กันตอนนั้นรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะ เพราะว่าเราเคยเจอเขาแบบว่าตามงานแบบในช่องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เคยแบบว่าได้เจอกันบ้างพบปะกันบ้าง แต่ก็ก็ไม่เคยได้ร่วมงานกันสักทีพอได้มาร่วมงานก็รู้สึกดีใจค่ะ เพราะว่ายูโรเขาก็เป็นแบบคนน่ารักอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วได้ทำงานด้วยก็
ครับ
ดีใช่ก็ทำงานกันออกมาได้ดีค่ะก็เลยทำให้ผลงานเรื่องนี้แบบกระแสตอบรับดีด้วย
มันก็มันก็กดดันผมก็พยายามจะเข้าหาเขาพยายามคุยกับเขาให้แบบเราเข้าฉากได้ดีที่สุดก็ดีใจเพราะว่าพิงพลอยเนี่ยก็เหมือนกับก็เล่นมาค่อนข้างที่จะหลายเรื่องแล้วก็มีความสามารถมากครับผมก็ดีใจที่ได้เล่นกับพิงพลอยครับ
อืม
อีกหนึ่งคนที่แบบพี่ว่าแบบแฟนละครชอบก็คือแบบลูกของพิงพลอยในเรื่องเป็นยังไงบ้างคะลูกพุนน้องพุน
ค่ะ น่ารักมากแล้วก็ ฉลาดมากพอยิ่งดูในละครแล้วอุ้ยแต่ในตอนตอนถ่ายค่ะเขาก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวลูกคุณตอนละครออนนะคนจะยิ่งชอบจะยิ่งรักแล้วคือพอเราดูอ่ะโอ้ยทำไมมันน่ารักอย่างนี้วะ <laughs> แล้วน้องก็เป็นเด็กฉลาดค่ะเป็นเด็กฉลาดมีไหวพริบเก่งคนนึงเลยแต่ว่าด้วยความเป็นเด็กเขาก็อาจจะแบบว่าดื้อหน่อยนิดนึงในการทำงานนะคะนอกนั้นก็ สบายราบรื่นแบบพี่เติ้ลแบบพูดเอ่อ dialogue แบบว่าเปลี่ยน dialogue อะไรอย่างเงี้ยค่ะในหน้าเซตเขาก็จำได้นะเขาก็จำได้เลยแบบเออเก่งเนาะแบบว่าเด็กตัวเล็กๆเองก็ทำงานเก่งมากค่ะ
เราเราสองคนได้เช็ค feedback ใน ไอ จี Twitter จากแฟนๆบ้างไหมคะเป็นยังไงบ้าง
ก็เช็คตลอดครับดูตลอดก็คือดูดูละครไปพร้อมกับคุณผู้ชมทุกๆตอนนะครับ
อืม
ก็ก็ได้พูดคุยทั้ง Twitter แล้วก็มีการไป อะไรอะแซวๆในในแต่ในแต่ละฉากครับก็สนุกดีครับแล้วก็ดีใจที่ผลตอบรับมันดีมากๆแล้วแบบคนพูดคุยกันตลอดเวลา
<laughs>
เราก็สนุกไปกับกับการเล่น Twitter เหมือนกันครับ ใช่ อ่านทุกคอมเมนต์อ่านผมอ่านเกือบหมดนะไม่ว่าจะเป็น YouTube หรือว่า Facebook Instagram ของของของทางช่องหรือว่าของทางค่ายที่ลงไปนะครับก็ไปอ่านต่างๆเหมือนกันครับ ก็ นางเอกสวยพระเอกหล่อเล่นดีแต่ว่าแต่ว่าที่อ่านนี่คือจะอ่านแต่แต่ที่ที่ชมนะครับที่ด่าจะ
อ่านไป
เออ
มีแบบมีเจอแบบว่าเราแรงๆไหมอินในเรื่องจนแบบโอ้ยหมั่นไส้แบบ
นี่ต้องหนูต้องหนูยูโรไม่ค่อยโดนหรอก
นี่พิงพลอย พิงพลอย
ส่วนมากเขาจะสงสารคุณกษะเขาบอกว่าเฮ้ยนางเอกนะมันโง่ทำไมไม่ทำอย่างนี้ทำไมไม่อะไรอย่างเงี้ยเออแล้วคนอินเราก็เราก็ดีใจนะที่แบบว่าเออเราเล่นให้เขาอินได้อะไรอย่างเงี้ยยิ่งอาทิตย์ที่แล้วนะคนด่า ชมพรรษาเยอะมาก <laughs> บอกว่าไอ้ชนทำไมถึงทำกับพ่อเด็กแบบนี้ทำไมไม่ให้พ่อลูกเขาเจอกันไอ้นางโง่นางไอ้โอ้โหเยอะเยอะมากค่ะ
อืม
<laughs> มันมาก
ตอนแรกไม่ได้นอยเลยใช่ไหมดีใจใช่ไหมเขาด่าแล้วดี
อืม ไม่ไม่เลยค่ะไม่เลยแต่ว่าพี่พี่เขาก็น่ารักค่ะเขาบอกว่าเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาว่าด่าชนพรรษานะไม่ได้ด่าพิงพลอยเขาก็บอกว่าไอ้ชนพรรษามันโง่ไม่น่ารักเลยแต่ว่าพิงพลอยน่ารักนะอะไรเงี้ยเขาก็กลัวแบบว่าเราใจนี่เนาะแต่ว่าเราเข้าใจเขาเออทุกคนแบบว่าพูดถึงกับเรื่องละครใช่
เอาจริงเรตติ้งดีขนาดนี้เรื่องที่สองต้องมาแล้วปะคู่กันแล้วอะอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ เออยังไงเราฝากผู้จัดด้วยค่ะแล้วเอ็นดูเราสองคน
ว่า ครับถ้ามีโอกาสนะครับ ถ้ามีโอกาสก็เรียกใช้งานได้เลยครับผม
อ่า ได้เลยค่ะยินดีร่วมงานค่ะ
<laughs>
แต่แต่พี่แบบดูอะแฟนคลับหลายคนก็บอกว่าเฮ้ยสองคนนี้เคมีฟิสิกส์ชีวะดีนะ เออ
ค่ะ เราก็รู้สึกดีใจนะเพราะว่าเราเพิ่งแบบเคยร่วมงานกันเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ดีใจที่แบบทุกคนแบบเออเห็นเราแบบว่าเข้ากันได้แล้วก็แบบเคมีเข้ากัน
ถ้างั้นพี่ขอให้รีวิวดีกว่ายูโรรีวิวพิงพลอยพิงพลอยรีวิวยูโรคนละสามข้อ ให้เวลาคิดก่อนไหม
รีวิว
คนละสามข้อ
รีวิวผมเป็นคนรีวิวคนไม่เป็น
จริงเหรอ
จริง ใช่เชื่อไหมในไอจีผมไม่เคยรับงานรีวิวเลยเพราะว่าผมรีวิวไม่เป็น
ไม่ได้เธอต้องรีวิวอยากชมเขาก็ชมอยากเผาเขาก็เผา
จริง
เออ
ก็
อ่ะให้ให้ให้เวลาคิดก่อนให้เวลาคิดก่อนสองคนเลยคนละสามข้อ
โอ้ ผมรีวิวไม่เป็นพี่พลอย ถามข้อเลยเหรอเยอะ
อืม
ใช่
ไปบ้างข้อเดียวผมยังยาก
โอ้โหอยู่ในกองละครนะพี่ว่ามันต้องมีสิ
<laughs>
เออ
นะ
อืม
ความโก๊ะกินเก่งอะไรเงี้ย
มันมีมันมีแต่คำชมไงผมเป็นคนที่ ที่รีวิวไม่เป็นจริงๆก็จะชมว่าเออเขาเก่งเขาสวยก็เขาตั้งใจทำงานอย่างเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้อันนี้ไม่ได้อวยนะนี่คือความจริงของนางเอกคนนี้จริงๆไม่มีอะไรให้เผาเขาเลย ใช่ อ่ะก็มีมีนิดหน่อยรีวิวนางเอกชอบเต้นชอบเต้นเกาหลี
เออเอา
เออ ขอโทษจริงๆนะครับที่ข้อนี้ผมไม่สามารถทำไม่ได้เพราะว่าบางคนอาจจะอยากได้แบบคำคำเมาส์คำอะไรอย่างเงี้ยผมเมาส์ไม่เป็น
เออ
ใช่
เหมือนจะหลุดเริ่มหลุดมาแล้วนี่ขนาดรีวิวไม่เป็นนะ
ค่ะ
<laughs> ก็เออเขาก็ชอบเต้นเกาหลีนู่นนี่นั่นของเขาไม่ค่อย ไม่ค่อยเอาเวลาไปแบบ ไปทำอะไรไร้สาระครับผมจะไปเต้นเกาหลีอย่างเดียวเลยจริงๆ แต่ถ้าเป็นผมเนี่ย
ดูจริงจัง
ใช่เป็นคนจริงจังกับการเต้นเกาหลีอิจีมาก นางเอกคนนี้ พี่พลอยไม่อวยไม่ได้ผมชอบผมชอบเป็นผู้ถูกกระทำครับ
เออจริงๆมันก็ไม่ไม่ ก็ไม่รู้ว่าจะจะเผาอะไรก่อนเนอะแต่ว่าถ้าถ้าให้พูดเกี่ยวกับรีวิวเขาสามข้อก็ ไลฟ์ละกัน <laughs> ไลฟ์บ่อยไลฟ์บ่อย
อ่ะ <laughs>
แต่ว่าจริงๆมันเป็นเรื่องดีนะที่แบบว่าไลฟ์บ่อยอ่ะเพราะว่า
ครับ
มันต่อเนื่องแล้วก็ทุกคนได้แบบเออได้พูดคุยกันได้คุยอะไรกันส่วนตัวหนูอะไม่ค่อยได้แบบมีเวลาไลฟ์มากคืออยากไปไลฟ์กับเขานะเวลาเขาเขาไลฟ์อย่างเงี้ยก็พยายามแบบจะเข้าไปไลฟ์ด้วย <laughs> แต่ว่าบางทีแบบพอไลฟ์แป๊บหนึ่งก็แบบว่าต้องต้องไปทำอย่างนู้นอย่างนี้ต่อซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะอันนี้เออบางคนก็บอกว่าเอ้ยยูโรไลฟ์บ่อยไปหรือเปล่าก็ก็ไม่นะแต่ก็
ครับ ครับ ก็ไม่นะแค่วันละสี่รอบ
ก็ ก็คือทุกคนไม่ต้องกลัวว่าแบบว่ายูโรจะเลิกไลฟ์นะคะยูโรก็ยังทำต่อไปซึ่งมันก็เป็นเรื่องดีนะที่แบบว่าทำให้เราเราได้ contact กับกับผู้ชมด้วย
ผม
ก็ข้อที่สองเหรอก็ เออ ก็เป็นชมแล้วกันนะเพราะว่าก็ไม่รู้จะเมาอะไรก็ไม่ค่อยเมาใครเหมือนกัน ยูโรเขาก็ทำงานเรื่องนี้เพราะยูโรก็บอกว่าเรื่องนี้เป็นดราม่าเรื่องแรกเนาะ ยูโรก็จะแบบว่าค่อนข้างกดดันแล้วก็ตั้งใจทำงานมากนะ แต่ว่าอย่างซีนยากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะค่อนข้างแบบใช้ลมเยอะกดดันเยอะแต่ว่าก็คอยเป็นกำลังใจให้เขานะเพราะว่าการเล่นแบบอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยมันมันค่อนข้างยากแล้วมันก็แบบต้อง control อะไรหลายอย่างแต่ว่าเขาก็ทำมาได้ดี เขาไม่หนูไม่ค่อยหนูไม่ค่อยโดนเท่าไหร่ใช่เขาไม่ค่อยแกล้งแต่เขาจะจะจะแบบ หรือว่าหนูแบบพอเหนื่อยแล้วหนูก็นอนก็ไม่รู้ละ
ใครจะไปแกล้งเขาไม่มีใครแกล้งเขาหรอกครับพิงพลอยอ่ะแกล้งแล้วไม่สนุกนะครับแกล้งแล้วไม่สนุกจะไปแกล้งทำไม
อุ้ย เอ้ย จะว่าไป
แกล้งแล้วไม่แกล้งแล้วไม่โดนตอบโต้การที่แกล้งเนี่ยมันต้องโดนแบบโดนตอบโต้ไม่พอใจนู่นนี่นั่น
<laughs> โดนกระทำ
แต่เขา
ใช่ใช่
เขาก็เฉยของเขาก็แกล้งอะไรไปโทรศัพท์มันจะสนุกตรงไหนแกล้งเขาได้ไง
<laughs> เออ เขาก็เลยแบบว่าเออมันก็ไม่ค่อยแกล้งแต่ว่าก็คุยกันนะคุยกันแบบสนุกสนานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่าละครเรื่องนี้เราใช้เวลาถ่ายนานกี่เดือนนะคะ
อ่าประมาณจริงๆถ้าพูดนับเวลาก็ปีหนึ่งครับเพราะว่ามันอยู่ในช่วงที่โควิดด้วยก็มีช่วงหยุดช่วงหยุดไปหลายเดือนเหมือนกันครับ
หยุดโควิด ใช่ค่ะมันนานนานตรงที่ว่าแบบหยุดโควิดเนี่ยค่ะเพราะว่าช่วงที่เราถ่ายตอนนั้นมันก็ค่อนข้างแบบหยุดยาวเยอะอะไรเงี้ย ประมาณสองเดือนกับสามเดือนได้เลยค่ะ
ครับ อืมเสียเสียเวลาไปสองสามเดือนเหมือนกันครับ
ใช่
จนเสียนานจนที่แบบตอนช่วงช่วงช่วงโควิดอ่ะแล้วแบบตัวละครผู้กำกับอ่ะส่งไปตัดคลิปมาที่เราเคยถ่ายทำมาก่อนอ่ะส่งมาให้นักแสดง
ให้ดูอีกรอบหนึ่ง
ให้ดูว่า
<laughs>
ว่าที่เราเล่นไปมันมันมันเป็นยังไงเราเรา
ถ่ายอะไรไว้
character เป็นยังไงเขากลัวแบบว่าเขากลัวนักแสดงลืม character ซึ่งพี่เติ้ลก็เป็นคนทำทำการบ้านได้ดีเหมือนกันที่แบบไม่อยากให้นักแสดงแบบลืม character ลืมว่าตัวตัวละครแต่ละตัวเนี่ยมันเดินทางมาถึงตอนไหนแล้ว ใช่ ครับก็ทำให้ ระยะเวลาที่หยุดไปก็สามารถทำให้เรากลับมาแล้วแบบก็ทำได้ได้ค่อนข้างดีครับ
ถ้างั้นพี่ว่าช่วงท้ายได้ดีกว่าให้ทั้งสองคนฝากละครกันเลยค่ะ
ค่ะ
ได้ครับก็ สามตอนสุดท้ายนะครับหลายๆคนอาจอาจจะ อาจจะแบบรู้แล้วว่าเรื่องมันเป็นยังไงแต่จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนไม่คิดว่ามันจะไปในทางนี้หลายๆตัวละครที่จะต้องจุดจุดที่เขาจะต้องไปเจอมันจะเป็นยังไงก็อยากฝากติดตามแล้วก็ฝากติดตามชมไปจนจบนะครับที่สำคัญนางเอกสวยมากๆแล้วก็พระเอกหล่อมากๆครับฝากติดตามครับ
ข้อสุดท้ายนั้นสำคัญนะ ที่พระเอกหล่อมากและนางเอกสวยมากๆอันนี้สำคัญมาก
<laughs>
<laughs>
อ่าพี่พลอยฝากสามตอนสุดท้าย
อ่าค่ะก็ ก็อยากขอบคุณนะคะทุกกระแสตอบรับเลยทุกอย่างก็รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับเราแล้วก็นักแสดงอย่างที่หนูบอกนะคะคือมันเป็นกำลังใจเนาะเล็กๆน้อยๆที่แบบมันก็ทำให้ทุกคนแบบเออสิ่งที่เราทำมาเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะประสบความสำเร็จประสบความสำเร็จเลยทีเดียวค่ะเพราะว่ากระแสมันก็ดีเนาะก็ขอบคุณค่ะแล้วก็ฝากสามตอนสุดท้ายนะคะเป็นกำลังใจให้นักแสดงทุกคนด้วยแล้วก็ขอบคุณมากๆค่ะที่ติดตามสามีชั่วคืนแล้วก็มาคอยลุ้นกันค่ะว่าตอนจบจะเป็นยังไงฝากด้วยค่ะ
โอเคค่ะพี่หาแอบถามถ้าสมมติว่าเรื่องต่อไปเราสองคนได้เล่นกันอีกอยากเล่นแนวประมาณไหน
หรือเล่นแนวแบบ
เห็นมีคนบอกอยากให้เราเล่น comedy อ่ะ
ใช่จริงๆผมผมชอบนะ comedy เพราะว่าอย่างเรื่องสามีชั่วคืนอ่ะเปิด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 มาช่วงประมาณสามสี่ตอนแรกอะครับมันจะเป็น comedy ใช่แล้วแล้วแล้วคนก็ไปตกตกคนได้เยอะเหมือนกันนะเพราะว่าจังหวะจังหวะพิงค์พลอยเป็นคนที่เอ้ยพี่โก้วศินทร์สวัสดีครับ
พี่โก้สวัสดีค่ะนี่มาถ่ายกับ
มีคนแย่ง
ฉันรักคุณ
พี่โก้ค่ะ
ซีนแล้วหนึ่ง
กษะ ฉันรักคุณกษะ
โก้
พี่โก้บอกรักคุณกษะค่ะ
ค่ะ
อุ้ย
ผู้ที่แท้จริงคือของฉัน
คนบ้า
เออเออส่ง
อย่าให้เจอ
พี่
หัวใจ
นะ
โก้ฝากพี่โก้ครับฝากละครสามีชั่วคืนให้หน่อยครับ
อย่า เขาบอกว่าให้ฝากละครสามีชั่วคืนให้หน่อย
ก็กระแสดีมาก แล้วก็ ยูโรหล่อมาก
เออฝากละครเราด้วยฝากละครเราด้วย
แล้วก็ฝาก ปางเสน่หาด้วยนะครับเดี๋ยวต่อกันเลยนะครับ ฝากฝากให้ยูโรช่วยช่วยฝากด้วยนะครับตอนที่มันออน
เออ
ครับฝากฟังคนนี้อะไรกัน
นะฮะ ผมทำส่วนของผมแล้วคุณอย่าลืมทำส่วนของคุณด้วยนะครับ
โอเคครับ
ขอบคุณจ้า
เพราะว่าอ่าสามตอนแรกของของสามีชั่วคืนนะครับจะเป็น feel แบบค่อนข้างที่จะมีกลิ่นของความ comedy เยอะมากๆแล้ว
อืม
แล้วจากที่เรามาดูอ่ะผมรู้สึกว่าจังหวะของพิงพลอยเป็นจังหวะที่ที่ดีมากๆแล้วก็เป็นจังหวะที่ตลกมากๆซึ่งถ้าสมมติว่ามีโอกาสอยากอยากก็อยากอยากเล่น comedy กับพิงพลอยเหมือนกันครับน่าจะเป็น feel ที่แบบน่ารักมาก
อืม
พี่ว่าเข้าทางยูโรแน่นอน
ๆครับอยาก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 เล่นพิงพลอยเก่งนะ comedy ใช่
อืม นี้ต้องรีบจัดแล้วนะบอกให้ผู้จัดรีบติดต่อด่วนค่ะ
เป็นแฟนคลับนะ
ครับผม ผู้ใดสนใจนะครับ
ได้เลยค่ะ
<laughs> เพราะว่าช่วงนี้ก็ว่างพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์อยู่ครับ
น่าเสาร์อาทิตย์ว่างอยู่
ขอบคุณทั้งคู่มากเลยนะคะที่แบบสละเวลาแบบมา
ได้เลยค่ะ ขอบคุณเช่น
ครับ
พูดคุยกัน
กันค่ะได้เลยค่ะขอบคุณมากเช่นกันค่ะผม
ขอบคุณพี่แต้วแล้วก็ คุณแฟนๆดาราเดลี่ที่เข้ามาชมกันนะครับไว้มีโอกาสพบกันนะครับ
ค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะไว้เจอกันใหม่บ๊ายบาย
ครับบ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมคะบอกเลยค่ะว่าเป็นอีกหนึ่งซีรีส์และละครที่กระแสดีมากๆ ไม่อยากให้พลาดเลยละค่ะ ร่วมลุ้นติดตามพวกเขาและเธอไปพร้อมๆกันกับละครเรื่อง